แม่ปุ้ยอยากจะคิดอยากจะจัดการประกวดให้สัตว์เลี้ยงบ้างไหมแบบประกวดชุดเสื้อผ้าสวยงามหรืออะไรเงี้ย
อ๋อถ้าจัดเล่นๆนะอีกหน่อยอาจจะจัดแต่ว่าไม่ได้จัดเป็นมาตรฐานเพราะตัวเองไม่ได้มีความรู้ว่า
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยอย่างตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็ประกวดไม่ได้เพราะมันเล็กกว่ามาตรฐาน
อืม
จิ๋วไปอย่างเงี้ยไม่มีทางเลยไม่รู้จะไปลงเวทีไหนเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะจัดกันสนุกสนุกก็อาจจะมีเนาะมันเป็นเวทีเล็กๆจัดให้แบบว่าคนมาเดินพร้อมสุนัข
อ่าโอเค
ให้แซ่บทั้งหมาทั้งคนอะไรเงี้ยนะทั้งแมวทั้งคนอะไรเงี้ย
ถ้าสมมุติว่าเราจัดประกวดขึ้นมาได้ตำแหน่งแต่ละตัวที่แม่ปุ้ยจะให้สี่สมาชิกลูกของแม่ปุ้ยจะให้อะไรบ้างคะตำแหน่งอะไร
อันนี้ก็ต้องเป็นMiss Congeniality ก็ต้องเป็นโอโมเห็นไหมโอโมมองอะไรพี่อ้อมอันนี้ Miss Congeniality ว่านางเล่นกับใครมาเล่นกับนางนางก็จะหมุนโชว์เล่นแบบน่ารักนะคะเนี่ยแล้วก็ไม่ตื่นคนอันนี้เป็น Miss อะไรอะเธอ
ค่อนข้าง introvert นิดนึง
Introvert เป็น Miss Introvert เลยคนนี้อย่ามายุ่งกับฉัน
Miss Introvert <laughs> ได้ค่ะ
นะคะ ส่วนคนนี้เป็นอะไรด
คุณอันยองคุณอันยอีงเป็น Miss อะไรดีคะ
อันยองเป็น Miss อะไรเนี่ย
สันติภาพ
ไม่เลยไม่สันติภาพเลยฮะ
Power of Dog อะไรดีคะ
เป็น power
Power of the dog
อ่า
มันสามารถวิ่งขึ้นชั้น 4แล้ววิ่งลงชั้นล่างแล้ววิ่งขึ้นชั้น4ทีได้ อันยองไม่ใช่อันยองบิงซูเป็นอะไรดี Miss อะไร
เป็น Miss Social ได้อยู่
Miss Social Media เพราะชีออกโซเชียลเยอะ
อ่า รักน้ำรักปลารักซากุระ
เนี่ย
ดูหน้าเขาง่วง
เห็นไหม ง่วง
เออโอเค
หน้าง่วงเวลาง่วงปุ๊บ